โอเค ตอนนี้ไม่รู้โดนอะไรกัดนะเพื่อนๆ เจอแบนเนตเดี๋ยวฉันบอกนะปี
เครื่องที่สามแล้ว
สามเครื่องในรวดเดียวเลยเหรอ เชอรี่โดนกัดเหรอ
ฮะ
เชอรี่เหลือหนึ่งมานี่เดี๋ยวเรารอให้ โอ๊ย ครูดาวอะ ทีไม่พอลืมไปลืมว้ายปีช่วยด้วย ไม่ได้นะ
คนหรือเปล่า
กูโดนไอ้ลูกรักกูฆ่าไม่นะ ไม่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  ไม่กูโดนไอ้เด็กนั่นน่ะ ฆ่าเกือบฆ่ากูอะ
บนเชอรี่
กูเหลือหนึ่งปีใหม่ตายยัง โอเคสลามากเลยไอ้โดนเด็ก ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองมี100เทปหลงตัวเองไงปีด้วยความที่กูหลงตัวเองอะเนาะ กูรอให้ แป๊บเดียวนะ ปีอย่าเดินมาอย่าเดินมา ปีเหลือกี่หัวใจ
เดียว
โอ้โหเสียงตายมากเลยหมวก เลย มานี่ป๊อปปี้อย่าไปหาเพื่อนกูไอ้ปี นั่นไงกูว่าละ
ตาย
อุ้ย
อยู่น้ำก่อน
โอ้โห ไม่ได้ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาตอนนี้สิ
ตาย
ตายแล้ว รอดชีวิตมา3ชั้น เจอพบ item 6หยิบ
เรากลับที่ล็อบบี้กัน
item 17เลือก
ไปกันไปกัน
เขาเล่นกันเสร็จพอดีเลยชู กำลังได้น้ำมัน เล่นเสร็จเมื่อกี้เลย
อุ้ยพูดเลยอ่ะเข้า